ติดตามการประชุมครม.มีวาระที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมฮะ เรื่องแรกนะฮะคณะกรรมการปปชเสนอมาตรการแก้ไขปัญหาการทุจริตแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วก็รายงานผลการดำเนินงานตามมติครม.และข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเรื่องมาตรการป้องกันการทุจริตในการเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์ตอบแทนเพื่อโอกาสในการเข้าเรียนในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานถ้าวันเนี้ย เคาะครม.เรื่องนี้ออกมานะฮะก็เดี๋ยวดูรายละเอียดกันว่าไอ้พวกแป๊ะเจี๊ยะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมาในรูปแบบของค่าบำรุงโรงเรียนอาจจะแก้กันยังไงนะครับแล้วก็ต้องติดตามด้วยนะครับว่าจะมีการนำข้อเสนอแนะปปช.เพื่อป้องกันเกี่ยวกับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเข้าหารือในครม.ด้วยหรือไม่นะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับขอรับการจัดสรรใช้งบกลางนะครับเพื่อจัดการสงกรานต์นะฮะที่จัดกันสามสัปดาห์เลยครับ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนสำหรับกรุงเทพเนี่ยก็จะจัดขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายนที่ถนนราชดำเนินกลางแล้วก็ท้องสนามหลวงนะครับส่วนกระทรวงการต่างประเทศเสนอการขยายเวลาการยกเว้นการตรวจลงตราเพื่อการท่องเที่ยวให้กับผู้ถือหนังสือเดินทางหรือว่าเอกสารของคาซัคสถานเป็นกรณีพิเศษและเป็นการชั่วคราวครับ